สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำเมนูโกโก้ปังเย็นกันค่ะคุณผู้ชม เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ก็จะมีโกโก้ ครีมเทียม น้ำตาลทราย นมข้นหวาน นมข้นจืด น้ำร้อน น้ำแข็ง ส่วนท็อปปิ้งนะคะ วันนี้ที่เราใช้ทำปังเย็นโกโก้ก็จะมีขนมปังหั่นสี่เหลี่ยม บราวนี่ วอฟเฟิล ป๊อกกี้ โกโก้ครันช์ ผงโอวัลติน โอริโอ เชอร์รี่ เม็ดช็อกโกแลต เยลลี่แดง คิทแคท แล้วก็ ช็อกโกแลตท็อปปิ้งค่ะ ที่เราจะมาราดโกโก้ปังเย็นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะคุณผู้ชม เราจะเริ่มจากโกโก้นะคะ วันนี้เราจะชงแบบเข้มข้นนะคะ เราจะใช้2ช้อนโต๊ะค่ะ โกโก้2ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็ครีมเทียม2ช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทราย3ช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะคนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ เพราะตอนที่เราใส่น้ำร้อนนะคะ โกโก้จะไม่จับตัวเป็นก้อนค่ะ ค่ะตอนนี้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำร้อนเลยค่ะ เราใส่น้ำร้อนไปที่150 ml นะคะ นี่ค่ะน้ำร้อน 150 ml นะคะ แล้วก็นำมาคนให้ละลายเลยค่ะ ค่ะตอนนี้ส่วนผสมก็ละลายเข้ากันดีแล้วนะคะ ต่อไปแล้วก็จะใส่นมข้นหวานค่ะ เราใส่ไปที่ 45 ml นะคะ ค่ะแล้วก็ใส่นมลงไปเลยค่ะ ผงโกโก้ที่เราใช้วันนี้นะคะ จะเป็นของยี่ห้อทิวลิปค่ะคุณผู้ชม หาซื้อได้ตามร้านเบเกอรี่ทั่วไปนะคะ ก็คนให้ส่วนผสมละลายเข้าด้วยกันเลยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ เราก็จะใส่นมข้นจืดค่ะ ใส่ไปที่ 45 ml เหมือนกันค่ะคุณผู้ชม ค่ะแล้วก็เทไปในแก้วเลยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะ เราก็จะนำไปปั่นกันเลยค่ะ ก็ใส่น้ำแข็งนะคะ พูนแก้ว 32 ออนซ์ค่ะ เราก็ใส่น้ำแข็งลงไปเลยนะคะ จากนั้นนะคะก็ใส่โกโก้ลงไปปั่นเลยค่ะ ปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ ค่ะตอนนี้ก็ละเอียดแล้วนะคะ ต่อไปแล้วก็จะมานำมาใส่แก้วเลยค่ะ แล้วก็จะวางขนมปังลงไปก่อนนะคะ นี่ก็ตามชอบไปนะคะคุณผู้ชม จากนั้นก็นำโกโก้เทลงไปเลยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะเราก็จะมาแต่งหน้ากันเลยค่ะ ค่ะแล้วก็จะแต่งหน้าด้วยผงโอวัลตินนะคะ ขั้นตอนนี้แล้วแต่ชอบนะคะคุณผู้ชม ใส่โกโก้คั้นค่ะ เยลลี่แดงนะคะ แล้วก็ราดนมข้นค่ะนมข้นหวานนะคะ แล้วก็ตามด้วยช็อกโกแลตค่ะ ค่ะแล้วก็ตกแต่งด้วยเชอร์รี่แดงนะคะ ก็เสร็จแล้วค่ะ ค่ะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะ เมนูโกโก้ปังเย็นค่ะคุณผู้ชม สูตรนี้นะคะก็จะมีรสชาติเข้มข้นหวานมันค่ะ ส่วนท็อปปิ้งคุณผู้ชมก็สามารถเลือกใส่ตามใจชอบได้เลยนะคะ เหมาะสำหรับทำขายหรือทำทานเองที่บ้านได้ค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้านข้างเพื่อติดตาม จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ และขอให้ท่านผู้ชมมีความสุขสนุกกับการทำอาหารนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ